ศูนย์ Good morning everyone. Welcome to Learn Kids Science Grade four นะคะ with Teacher อ๋อ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับความหลากหลายของสัตว์นะคะ ความหลากหลายของสัตว์จากคลิปที่แล้วเราเรียนความหลากหลายของพืชไปแล้วนะคะ เรามาดูนะคะบุคคลที่ จำแนก สิ่งมีชีวิตของ Animal นะคะคืออริสโตเติล อริสโตเติลเป็นชาวกรีกนะคะ ได้ชื่อว่าบิดาแห่งสัตตวิทยา สัตตวิทยาก็คือศึกษาเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะคะ อริสโตเติลเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มจำแนกสรรพสัตว์ออกเป็นหมวดหมู่จากลักษณะต่างๆนะคะลูกการกินการอยู่นะคะ ลักษณะสำคัญของสัตว์ โดยแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหรือสองพวกด้วยกันนะคะ ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง vertebrate นะคะ เช่น คนวาฬสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลานนะคะและและและก็สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือ invertebrate นะคะ พวกหนอนนะคะผีเสื้อ หอยพวกนี้หมึกนะคะ อริสโตเติลเนี่ยเขานะคะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ เก่งทางด้านนี้เขาได้เดินทางไปที่ต่างๆ แล้วก็จำแนกสัตว์นะคะ ออกเป็นสองประเภทดังกล่าวนี้นะคะลูกเราไปดูประเภทแรกกันเลยนะคะ ประเภทแรกก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะนักเรียน สัตว์มีกระดูกสันหลัง vertebrate ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกต่อกันเป็นข้อๆภายในร่างกาย สัตว์ที่มีกระดูกภายในร่างกาย แบ่งออกเป็นกี่ประเภทตามในภาพคะลูก อี คิว กี่ประเภทคะลูก อี คิว กี่ประเภทคะลูก
ห้าค่ะ
อ่าห้าประเภทเก่งมากนะคะ ประเภทแรกก็คือจำพวกปลา สัตว์จำพวกปลาจะอาศัยอยู่ในน้ำ มีครีบนะคะลำตัว เรียวยาว เพื่อคล่องในการว่ายน้ำนะคะคล่องแคล่วในการว่ายน้ำ ประเภทที่สองคือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำลักษณะนักเรียนสังเกตเลย ผิวหนังเขาจะเปียกชื้นนะคะ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา นักเรียนดู นักเรียนคงจะเคยเห็น ลูกออสไหมเคยเห็นไข่กบไหมคะลูก ใครเคยเห็นไข่กบบ้าง
เคยค่ะ
เคยค่ะนะคะ
ไม่เคยครับ
บางคนไม่เคย ตอนเนี้ยนะคะฤดูฝนเนี่ยไข่กบเนี่ยจะมาวางไข่ ไข่กบจะมีวุ้นล้อมรอบนะคะ ตรงกลางจะเป็นจุดสีดำ เมื่อไข่ไข่กบเนี่ยฟักลูกออสออกมาจะอยู่ในน้ำนะคะ พวกนี้จะไข่ตามแหล่งน้ำใช่ไหมคะ เมื่อลูกออสฟักตัวออกมาจะมีหางลูก อ่า ลูกออสจะมีหางตัวดำๆนะคะ อยู่ในน้ำ เมื่อ ระยะผ่านไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นขาหลังงอกมา ขาหน้างอกมาหางหลุดไป เริ่มโตแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนบกกลายเป็นกบตัวเต็มวัยนะคะตอนเด็กหายใจด้วยเหงือก โตเพราะว่าอยู่ในน้ำไงลูกพอโตขึ้นหายใจด้วยปอดแล้วก็ผิวหนังหายใจได้สองอย่างนักเรียนหายใจด้วยอะไรคะ ปอดอย่างเดียวใช่ไหมมีใครหายใจด้วยผิวหนังไหม ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะอาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำลักษณะพิเศษของเขานะคะคือผิวหนังเขาเนี่ยจะต้องให้เปียกชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนออกซิเจนได้หายใจทางผิวหนังได้นะคะเช่น อะไรบ้างคะที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเอ็นดูคะยกตัวอย่างมาให้เพื่อนสักหนึ่งอย่างลูก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำลูก ใครช่วยเพื่อนตอบได้คะ
เต่าครับ
อืมสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหายใจด้วยผิวหนังนะคะไข่เป็นลูกออสนะคะลูก ใครตอบได้เอ่ยกบเอาไปห้าคะแนน
กบ เรามัน
ซาลาแมนเดอร์ถูกต้องกบเขียดคางคกอึ่งอ่างจงโคร่ จงโคร่จะอยู่ทางภาคใต้จงโคร่เป็นลักษณะตัวใหญ่กว่าคางคกผิวขรุขระตัวใหญ่มาก
จิ้งจกน้ำครับ
จิ้งจกน้ำถูกต้องค่ะ อ่ะโอเคเพื่อนตอบถูกหมดเลยถ้าเป็นพวกจระเข้เต่าพวกนี้คือสัตว์เลื้อยคลานเรามาดูประเภทที่สามค่ะนี่คือสัตว์เลื้อยคลานคำว่าสัตว์เลื้อยคลานนะคะก็คือ สัตว์ที่มีผิวหนังหนา สัตว์ที่มีผิวหนังหนามีเกล็ดหุ้มลำตัว บางชนิดมีขา บางชนิดไม่มีขานะคะเช่นจระเข้อ่ะเพื่อนตอบเมื่อกี้ เต่า
งู
งูอะไรอีกลูก What else อะไรคะ ภาพนี้คือภาพอะไรลูก จิ้งเหลน
จิ้งเหลนครับ
จิ้งเหลนถูกต้องตุ๊กแก จิ้งจก ตะโขง อ่าตะภาพพวกนี้คือสัตว์เลื้อยคลานมันไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะเอ็นดูเอ็นดูซะ อ่าเอ็นดูนะเพราะว่าเมื่อกี้เอ็นดูตอบแต่ว่าเพื่อนไม่เป็นอะไรลูกนะคะเราเรียนใหม่ได้ ต่อไปประเภทที่สี่สัตว์ปีกคำว่าสัตว์ปีกจะต้องมีปีกจำไว้นะคะสัตว์ปีก มีปีกบางชนิดบินได้บางชนิดบินไม่ได้อย่างเช่น นกกระจอกเทศนักเรียนเห็นไหมบินได้ไหมคะนกกระจอกเทศ
ไม่ได้ค่ะ
บินไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ่ะ บิน
บินไม่ได้
ใช่ค่ะบินไม่ได้แต่ว่ามันทำไมคะลูกวิ่งเร็วไหม
นกเป็ด
ดูที่ อ่าดูที่ขาของมันนะคะขาของมันจะใหญ่แข็งแรงนะคะก็จะวิ่งได้ เร็ว นะคะต่อไปเป็ดอ่ะเป็ดบินได้มั่งก็บินไม่ได้มั่งใช่ไหมบินได้ไม่ไกลถ้าบินข้ามเกาะได้อยู่นะคะเป็ดลอยน้ำได้พวกนี้จะมีถุงลมนะคะอยู่ตรงอก นกก็เหมือนกันนะคะพวกนี้จะมี ขนเป็นแผงคำว่าแผงคือเรียงต่อกันเป็นปีกอะลูกนะคะขนเป็นแผงนะคะปากเป็นจะงอยเช่นนกใช่ไหมคะไก่ อย่างจะเป็ดเนี่ยจะเป็นปากแบนๆใหญ่ๆนะคะพวกนี้มีฟันไหมลูกไม่มีฟันแต่ปากบดอาหารเนี่ยแข็งแรงนะคะ อันนี้คือประเภทสัตว์ปีกเช่น นกกระจอกเทศเป็ดห่านหงส์นะคะนกไก่เป็นต้น ต่อไปไปดูนะคะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ประเภทที่ห้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย
โลมา
ก็คืออ่ะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ที่ตัวเมียมีน้ำนมเลี้ยงลูกอ่อน เช่นสัตว์ภาพอะโลมาแมวสุนัข
โลมา
คุณปากเป็ดอ่ะสุนัขหมา
หมา
หมีโคอาล่า
หมีโคล่า
หมี
หมี
หมีขั้วโลกเหนือ
จิงโจ้ครับ
จิงโจ้ ไม่เก่งจังเลยเด็กพวกนี้อ่ะโอเคเยี่ยมมากค่ะอันนี้ก็คืออ่ะถูกต้องลูกนี่ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งห้าประเภทโดยอริสโตเติลได้จัดเรียงไว้ตามลักษณะสำคัญของเขานะคะ
ครับ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยพิเศษก็คือมันหายใจได้สองอย่างจำไว้ส่วนใหญ่นักเรียนจะคิดว่า จระเข้อยู่ในน้ำเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่จระเข้คือสัตว์เลื้อยคลานในน้ำมันก็อยู่ได้บนบกมันก็อยู่ได้นะคะ เต่าก็เหมือนกันมันอยู่ในน้ำก็จริง
เต่า
มันอยู่บนบกก็ได้แต่มันคือสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็คือสัตว์ที่หายใจด้วยผิวหนังด้วย นะคะ มีแค่กบเขียดคางคก กบเขียดคางคกสลาแมนเดอร์นิ่วจงโคร่งแค่นั้นนอกนั้นไม่ใช่นะคะ ต่อไปประเภทที่สอง ประเภทที่สองนะคะก็คือ อ่าส่วน sorry ค่ะเอาใหม่เรามาดูลักษณะ กระดูกภายในร่างกายของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะที่แบ่งออกเป็นห้าประเภทจำพวกปลานักเรียนเห็นไหมปลาหรือเรียกว่าก้างปลาใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเห็นภายในอันนี้กูเอาภายในข้างในมาดูนะคะประเภทที่สองสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็จะมีกระดูกต่อกันเป็นข้อๆแบบนี้กระดูกขากระดูกสะโพกกระดูกหัวกระดูกอกนะคะประเภทที่สามสัตว์เลื้อยคลานงูเห็นงูไหมลูกอ่ากระดูกงูนะคะเป็นข้อๆต่อกันยาวอันนี้กระดูกของตะภาพหรือกบนะคะ ต่อไปประเภทที่สี่ สัตว์ปีกนะคะ คือเป็ดนะคะนี้กระดูกเป็ดลูกอ่ะข้างในจะเห็นเป็นโพรงนะคะ เวลามันลอยน้ำจะรู้สึกเบาลอยน้ำได้ ห้านักเรียนคิดว่าอะไรคะ
ผมว่าจิงโจ้
ลิงครับ
ทำไมถึงรู้ว่าลิงแต่หัวเหมือนคนเลยนะลูก
ผมว่าลิงครับ
ลิงก็
ผมก็ว่าลิงครับ
เหรอนักเรียนดูตรงไหนว่าคือลิงคะ
ผมว่าจิงโจ้ครับผมว่าจิงโจ้
โยเธอแขนยาวขนาดนี้เหรอลูก อ่าลักษณะเหมือนกับมนุษย์ไหมคะกระดูกสันหลังเหมือนมากเลย
เหมือนครับ
เหมือนครับ
ใช่กระดูกขากระดูกสันหลังกะโหลกศีรษะเหมือนมากนะคะ
เหมือน
แต่ว่ามันมีอะไรคะตรงนี้ กระดูกอะไรลูก
หาง
เออกระดูกหางนะคะ
กระดูกหาง
กระดูกหางเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตได้เลยค่ะ ลักษณะมันจะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อลิง นะคะ ลิงลักษณะที่ใหญ่นะคะ อ่า เราไปดูซิว่านักเรียนอยู่เลือดประเภทไหน สัตว์เลือดเย็นเลือดอุ่น เรามาดูสัตว์เลือดเย็นก่อน สัตว์เลือดเย็นหมายถึงสัตว์ที่มีอุณหภูมิของร่างกายไม่คงที่จะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสภาพแวดล้อม ได้แก่ ปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะนักเรียน สัตว์เลื้อยคลาน พวกนี้อุณหภูมิจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม ปรับให้เข้ากับสภาพของตนเอง ตัวเองจะได้ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ต่อไปสัตว์เลือดอุ่น สัตว์ที่ มีกลไกในการรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะ ครูขอดูว่าสตอรี่นะคะนักเรียนปิดไมค์ให้ครูหน่อยนะ ภูมินะคะ ปิดไมค์ค่ะ ภูมิค่ะ เด็กชายภูมิ เสียงตุ๊กตาค่ะครูสอนนะคะอ่ะต่อนะคะสัตว์เลือดอุ่นหมายถึงสัตว์ที่มีกลไกในการรักษาอุณหภูมิของร่างกายคงที่ เช่นสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สองประเภท สัตว์ปีก เช่นอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ครูเรียกชื่อนะคะ น้องภูมิ สัตว์ปีก อะไรบ้างคะ สัตว์ปีก
เพนกวิน
แพนกวินหนึ่งห้ามซ้ำเพื่อนนะคะ ให้ครูเรียกชื่อนะคะสอง ไพลอตค่ะ สัตว์ปีกนะคะ ไม่ซ้ำเพื่อนนะคะ ไพลอตค่ะ
ครับ
ไพลอตค่ะ สัตว์ปีกที่หนูรู้จักมีอะไรบ้างลูกหนึ่งชนิดเท่านั้นนะคะที่เหลือไว้ให้เพื่อนตอบนะลูก
มีไก่
อ่ะไก่พอค่ะโอ้โหเพื่อนตอบไม่ได้แล้วค่ะเยอะเกินอ่ะไก่เป็ดต่อไป
เป็ด
นัทนัทนิชาอ่ะนัทธิดา sorry ค่ะนัทธิดาสัตว์ปีกที่หนูรู้จักค่ะ นัทธิดาค่ะ
เป็ดค่ะ
เป็ดเมื่อกี้อ่ะได้ค่ะวรมันค่ะ
ห่านฮะ
อ่าพิชกรค่ะ พิชกรค่ะ
นกครับ
เนาะครูขอสุ่มนะคะพี่รัญญาค่ะ พี่รัญญาค่ะ
นกกระจอกค่ะ
นกกระจอก เขมจิราค่ะ
เออเข้าแล้ว
เขมจิราค่ะ
ไว้ฟัน
เขมจิราค่ะสัตว์ปีก เพื่อนตอบไปแล้วลูกมีอะไรต่อจากเพื่อนคะ
พ่อจ๋า ทำ
ขออนุญาตนะคะไพลอตปิดไมค์ค่ะพยายามดูไมค์ของตัวเองนะคะถ้าไม่ปิดนี้เสียงมาหมดเลยลูก อ่ะครูผ่านครูผ่านนะคะ ต่อไป สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นักเรียนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหมใช่คนใช่นะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่น แมวสุนัข ม้า วัวเป็นต้น ครูขอถาม ศิลพัฒน์ค่ะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หนึ่งชนิดค่ะลูก
ค้างคาวครับ
ถูกต้องน้ำแข็งค่ะ
โลมาค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทำไมโลมาเราถึงจะจัดเอ่อจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนักเรียนทราบไหม เพราะว่าโลมามีนมนะมีนมเลี้ยงลูกอ่อนนมมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงท้องด้านล่างข้างหางค่ะ เมื่อ มันต้องการให้ลูกดื่มนม ลูกเข้าไปดื่มนมที่ที่หน้าอกของมันนมมันก็จะทำไม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อด้านหน้าก็จะออกมาลูกก็กินนมไป เมื่อลูกอิ่มแล้วไม่กินนมแล้ว กล้ามเนื้อหน้าอกของมันเนี่ยก็ปุ๊บเข้าไปเราถึงไม่เห็นนมของปลาวาฬ คนที่เห็นก็คือลูกค่ะเออลูกปลาวาฬเท่านั้นนะคะ สิทธิเดชค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะลูก สิทธิเดชยังอยู่ไหมเอ่ย อรินตาค่ะ
สิทธิเดชไม่มา
อรินตาค่ะ สิทธิเดช
แมวค่ะ
แมวถูกต้องนะคะตอบปุ๊บรีบปิดเลยนะคะน้ำทิพย์ค่ะ
วาฬค่ะ
วาวาเมื่อกี้โลมาไหมตอบเพื่อนไหมอ่ะถูกต้องนะคะเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราไปดูสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง invertebrate invertebrate นะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกภายในร่างกายเลยไม่มีเลยแม้แต่สักกระดูกเดียวไม่มีเลยนะคะแบ่งออกได้เจ็ดประเภทด้วยกัน ประเภทแรกฟองน้ำ ฟองน้ำนักเรียนคิดถึงอะไรฟองน้ำล้างจานไหม ไม่นะคะฟองน้ำเป็นสัตว์นะคะฟองน้ำเป็นสัตว์เราจะเห็นได้ที่ทะเลนะคะลูกมีลักษณะคล้ายพืชเกาะติดอยู่กับที่ เกาะติดอยู่กับที่นะคะลำตัวเป็นโพรงมีช่อง นะคะมีช่องมีรูพุนโดยรอบสองสัตว์ที่มีลำตัวกลวง เช่นแมงกะพรุน นะคะลำตัวจะเป็นวุ้นใช่ไหมคะสามหนอนและพยาธิ ลำตัวนิ่มพยาธินักเรียนเห็นที่ไหนบ้างใครกินของดิบพยาธิมีเยอะมากอยู่กับปลาเกาะอยู่ข้างปลาบางทีมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ประเภทที่สี่นะคะ สัตว์ ลำตัวเป็นปล้องลำตัวเป็นปล้องนักเรียนคิดถึงไม่เกี่ยวกับหนอนไม่เกี่ยวกับหนอนนะพยาธินะลำตัวเป็นปล้องคืออันตัวเดียวคือ ไส้เดือนดินไส้เดือนดินเท่านั้นที่ลำตัวเป็นปล้องลำตัวยาวพวกนี้จะมีผิวหนังเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีกระดูกภายในร่างกายมีแต่เนื้อเยื่ออย่างเดียวผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลาถ้าผิวหนังมันแห้งมันตายค่ะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระสัตว์ทะเลผิวขรุขระพวกนี้จะมีหินปูนเยอะมากลูกนะคะลำตัวจะหยาบหินปูนเวลามันแห้งตายอยู่ตรงทะเลเนี่ย เวลามันแห้งตายอยู่ตรงทะเลเนี่ย ลำตัวมันจะแข็งนะคะถ้าใครเคยไปที่ทะเลเขาจะมีพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เนาะอ่าให้ดูนะคะไม่มีส่วนหัวลำตัวเป็นแฉกปลาดาวค่ะนะคะ หอยและหมึกทะเลอันนี้นักเรียนคงชอบนักเรียนเคยทานอยู่เนาะใครเคยทานปลาหมึกบ้าง Show hand please show hand only show hand only show hand ยกมืออย่างเดียวโอเคค่ะ หมึกหอยนะคะลำตัวจะนิ่มไม่มีกระดูกนะจ๊ะไม่มีกระดูกนะคะ นักเรียนจะเห็นโครงแข็งนั่นไม่ใช่มันเป็นแค่โครงแข็งที่เหมือนแคคตินน่ะเป็นใสๆนะคะเคลื่อนที่โดยใช้หนวดหนวดของมันนะคะเคลื่อนที่โดยใช้หนวด ต่อไปสุดท้ายค่ะ สุดท้ายนะคะคือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อสัตว์มีขาเป็นข้อนะคะ ต่อกัน เช่นปูตามภาพมีเปลือกแข็งหุ้มปูมีเลือดไหมคะใครเคยเห็นเลือดปูบ้าง มันไม่มีนะคะปูไม่มีเลือดมีเนื้อมีแต่ผนังของร่างกายเท่านั้นนะคะ นี่เราไปดูจำพวกสัตว์ฟองน้ำที่นักเรียนเห็นนะคะถ้านักเรียนสมมตินะคะจินตนาการตาม teacher นะคะดำน้ำลงไปใต้ทะเลนักเรียนเห็นฟองน้ำพวกนี้นักเรียนจะสัมผัสมันไหม อาจจะอยากแตะมันบ้างนะคะว่ามันมีลักษณะยังไงหนึ่งและนิ่มแน่นอนนะคะลำตัวเป็นโพรงนะคะมีรูพุนรอบตัวอยู่ตรงเห็นรูมันไหมเนี่ยรูด้านบนเพื่อดักจับสัตว์เล็กๆกินเป็นอาหารใครตกลงไปในรูนี้ตายค่ะ เช่นฟองน้ำชนิดต่างๆฟองน้ำแก้วฟองน้ำหินเป็นต้นพวกนี้อาศัยอยู่ในน้ำเค็มต่อไปพวกสัตว์ลำตัวกลวงลำตัวมีโพรงพวกนี้ลำตัวเป็นวุ้นเห็นไหมคะบางชนิดมีเข็มพิษไว้ป้องกันตัวถ้านักเรียนไปเจอแมงกะพรุน โดนตัวเองแน่นอนค่ะไม่คือเข็มพิษของมันนะคะโดนผิวหนังของเรานั่นเองนะคะ มันจะมีหนวดอย่างเงี้ยเอาไว้จับเหยื่อนะคะแมงกะพรุนกินได้แต่ต้องเอาพิษออกก่อน ไม่ได้กินได้ทุกตัวนะคะส่วนนักเรียนเห็นด้านนี้ไหมตามลูกศร teacher อันนี้ ไฮดราไฮดราอาศัยอยู่ในน้ำจืดค่ะ แถวลำธารเห็นทั่วไปมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะไฮดราสืบพันธุ์แบบแตกหน่อคำว่าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศอาศัยเพศคืออาศัยเพศเมียและเพศผู้ตัวผู้ตัวเมียสองอันนะคะผสมกันได้ลูกตัวใหม่แต่ถ้าไม่อาศัยเพศ ไม่อาศัยเพศคือตัวตัวมันเองจะเจริญเป็นตัวใหม่แยกเซลล์แบ่งตัวงอกใหม่เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะสัตว์จำพวกหนอนและพยาธิที่ครูพูดเมื่อกี้หนอนและพยาธิอันนี้ถ่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์ภายในภายในมันไม่มีกระดูกนะคะจะเห็นแต่ลำไส้ของมันเป็นวุ้นๆอันนี้ ลำไส้ อ่าไม่ใช่ลำไส้ sorry ค่ะอันนี้คือหนอนนะพยาธิตัวตืดนะคะอันนี้พยาธิใบไม้ก็จะเหมือนใบไม้นะคะลูก เราพบเห็นที่ดินสิ่งเอ่อน้ำสกปรกนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเล่นน้ำหรืออยู่แถวดินโคลนควรชำระร่างกายให้สะอาดพวกนี้จะเป็นปรสิตในร่างกายนะคะดำรงชีวิตเป็นปรสิตในร่างกาย ต่อไป สัตว์จำพวกเป็นปล้องที่พูดเมื่อกี้นะคะไม่รวมกับหนอนและพยาธิก็คือไส้เดือน ปีงและทากพวกทากนักเรียนคงจะเคยเห็นพวกนี้หน้าฝนยิ่งเยอะเลยลูกมันจะดีดตัวเองขึ้นไปดูดเลือดจากสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ส่วนไส้เดือนดินเนี่ยจะมีประโยชน์กับพืชมาก ชายดินให้พรุนเพื่ออากาศจะเข้าไปในดินได้แล้วก็พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะสัตว์จำพวกสัตว์ผิวขรุขระอันนี้เม่นทะเลนะลูกดาวอันนี้ปลิงทะเลจะตัวใหญ่มากบาง คนส่วนใหญ่นะคะ คนส่วนใหญ่จะเอาปลิงทะเลไปทำอาหารใช่ไหมบางคนอาจจะ รู้นะคะแต่นักเรียนบางคนอาจจะไม่รู้ปลิงทะเลเอามาทำอาหารได้แล้วแต่วิธีการทำของเขานะคะอันนี้ก็คือเม่นทะเลเม่นทะเลเวลากินได้บางบางคนเนี่ยเขาเขากินได้ภาคใต้นะคะก็จะตัดหนามของมันแล้วก็แหวะตัวมันกินนะคะ จำนวนเอ่อ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศออกลูกเป็นไข่นะคะแบบไม่อาศัยเพศก็คือแบ่งตัวเกิดใหม่ นะคะเช่นปลาดาวนะคะ ต่อไปสัตว์จำพวกหอยและหมึกทะเลนะหอยนักเรียนรู้จักอยู่แล้วนะคะเช่นหอยแมงภู่หอยทากหอยโข่งหอยขมหอยสังและก็หอยแครงนะคะพวกหอยแครงเนี่ย นักเรียนชอบทานหอยอร่อยใช่ไหมลูกแต่เวลาทานแล้วก็ต้องปรุงสุกนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเก็บเชื้อโรคได้ดีพวกนี้เป็นตัวทำความสะอาดของทะเลนะคะ หมึกทะเลค่ะใช้หนวดในการเคลื่อนที่หมึกยักษ์หมึกหอมหมึกกล้วยนะคะหมึกกระดองตามลักษณะของสัตว์นะคะ พวกนี้จะมีโครงแข็งในตัวเองแต่ไม่ใช่กระดูกใช้หนวดในการเคลื่อนที่นะคะพ่นน้ำออกจากตัวหายใจด้วยปอดแล้วก็ผิวหนังนะคะ สุดท้ายนะคะสัตว์จำพวกมีขาเป็นข้อนะคะสัตว์จำพวกมีขาเป็นข้อจะ แบ่งลักษณะตามขานักเรียนดู มีหกขาสัตว์มีหกขานักเรียนเคยเห็นอยู่แล้วเช่น ยุงมดผีเสื้อแมลงวันมีหกขาจริงไหมนักเรียนลองนับสิ one two three four five six อ่ะหกขานะคะพวกมดแมลงเนี่ยเป็นสัตว์ที่เยอะที่สุดในโลกเยอะที่สุดในโลกนะคะ ต่อไปสัตว์มีขาแปดขานะคะจำพวกแมงไม่ใช่แมลงเป็นแมงแปดขาคือแมงนะคะเช่นแมงมุมแมงป่องแล้วก็เห็ดเออ sorry แล้วก็เห็ดนะคะแมงป่อง แมงป่องตรงนี้นะคะ scorpion ของเราเนี่ยแหละพิษจะอยู่ตรงหางนะลูกอย่าไปยุ่งกับมันนะคะ พิษของมันจะอยู่ที่หางค่ะอันนี้แมงมุมไหนลองนับซิว่ามันมีแปดขาจริงไหม one two three four five six seven eight นะคะแปดขานี้เห็บพวกนี้จะอาศัยอยู่ตาม สัตว์ เอ่อมีขน เป็นเส้นเช่นสุนัขหมี ใช่ไหมลูกอ่า แล้วก็ช้างพวกนี้เห็บมันจะดูดเลือดเป็นปรสิตนะคะ ต่อไปมีสิบขาค่ะมีสิบขาปูค่ะปูกุ้ง แมงดาจานนี้แมงดาจานนี้ด้านหน้านะคะมีสิบขาลองนับซิอ่าฝั่งละห้าสิบขาค่ะลูกอันนี้ด้าน ด้านด้านหลังนะคะส่วนดูกุ้งก่อนเวลานักเรียนจะทานกุ้งอันไหนทานได้ไม่ได้บ้างตรงหัวเนี่ยมันจะมีขี้อยู่เป็นถุงสีดำๆกินไม่ได้จะมีแบคทีเรียจำนวนมากนะคะทานไม่ได้ข้าง ที่ของมันที่กุ้งมีมันอยู่นะทานได้นะคะ ระยะระยะของมันอยู่ตรงไหนระยะคือขาของมันนะคะหนวดมีหนวดสองอันอ่ามีกลีกลีตรงนี้เนี่ยถ้านักเรียนโดนไปแล้วปวดค่ะ อ่าเอาไว้ป้องกันศัตรูนะคะกลีตรงนี้นะค่อนข้างแข็งนะคะเป็นเปลือกหุ้มตัว แล้วไม่มีกระดูกค่ะ สัตว์ที่มีขาจำนวนมาก มีร้อยขาร้อยกว่าขานะคะกิ้งกือค่ะตะขาบนะคะพวกกิ้งกือไม่มีพิษ แต่ว่าเวลาโดนตัวมันมันจะหดตัวเพื่ออะไรคะ หดตัวเพื่ออะไรคะ ใครทราบไหมคะ
ป้องกันตัวเอง
ต้องค่ะไปห้า
กันแจ้
ป้องกันตัวเองใช่ตะขาบตะขาบมีพิษไหมคะลูกอิมมีพิษไหมอิม ต้นข้าวมีพิษไหมคะ
มีค่ะ
มีครับ
มีค่ะ
มีใครเคยโดนตะขาบกัดไหมคะ
มีครับ
เออ ครูคนหนึ่งเคยโดนกลางคืนนี่แหละมันชอบ
ผมผมผม ครับไม่เคยครับเคยเคยแต่เอา ไม้เขี่ยตะขาบ
เอออย่าไปใกล้มันนะลูกนะคะ มันเป็นวิวัฒนาการของธรรมชาติเขาต้องไปฆ่ามันหรอกอ่าเขาปล่อยมันไปไกลๆนะคะ อย่ามาอยู่ใกล้บ้านเรา มันค่อนข้างจะเป็นพิษอยู่ตรงหางเวลากัดเนี่ยปวดค่ะ บางคนแพ้นี่น็อกไปเลยนะคะ อันนี้ภายในร่างกายของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ภายในร่างกายของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังจะไม่มีกระดูกเลย แล้วสัตว์ไม่มีกระดูกมีความแตกต่างกันนะคะนักเรียนแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ จะเป็น homework ให้นักเรียนด้วยมี homework นะคะ อ่ะมีความแตกต่างกันนะคะ homework นะคะ ตั้งแต่หน้า eighteen nineteen twenty-three twenty-four twenty-five นะคะ มีทั้งหมดห้าหน้าให้นักเรียนแคปหน้าจอนะคะ เป็น homework